สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ขอเชิญท่านเกชาศักดิ์สมบูรณ์กรุณายืนขึ้นเพื่อกล่าวคำปฏิญาณตนโดยผมจะเป็นผู้กล่าวนำและโปรดระบุชื่อของท่านในตอนต้นด้วยครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายเกชาศักดิ์สมบูรณ์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
เรียนสมาชิกครับก่อนที่จะดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปจะมีเรื่องแจ้งต่อที่ประชุมนะครับที่ไม่ปรากฏในระเบียบวาระจำนวนสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง รับทราบประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่องให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ ตามที่หม่อมหลวงชโยธิตกิจกฤษดากรได้มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญนั้น ประธานสภาผู้แทนราษฎรจึงได้มีประกาศสภาผู้แทนราษฎร ประกาศให้ผู้มีชื่อในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตามมาตราหนึ่งร้อยห้าวงเล็บสองของรัฐธรรมนูญครับคือท่านเกชาศักดิ์สมบูรณ์ลำดับที่สิบเจ็ดครับจึงขอแจ้งให้ที่ประชุมทราบครับ เรื่องที่สองครับสมาชิกผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับขอเชิญท่านเกชาศักดิ์สมบูรณ์กรุณายืนขึ้นเพื่อกล่าวคำปฏิญาณตนโดยผมจะเป็นผู้กล่าวนำและโปรดระบุชื่อของท่านในตอนต้นด้วยครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า นายเกชาศักดิ์สมบูรณ์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ดังนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันนะครับเท่าที่มีอยู่และปฏิบัติหน้าที่ได้คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือ สองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ที่ศาลอาญานะครับมีคำตัดสินถึงเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง กำลังอยู่ในการพิจารณาว่าจะมีการประกันตัวหรือไม่อย่างไรแต่เป็นการ คำพิพากษาจำคุกโดยไม่ลงรออาญานะครับเรื่องของจำนวนองค์ประชุมต่างๆผมจะมีการอัปเดตให้กับทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ